นี่มาแล้วนะครับ สิ่งที่เราตั้งตารอคอยนะครับ นี่ช่างก็แพ็กกลับมาส่งให้เราอย่างดีนะครับ แต่ก่อนนี้นะครับตัวเนี้ย ล็อกเนี้ยครับ มันจะตีกลับมาอย่างนี้นะครับ มันล็อกไม่อยู่ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานเป็นปกติแล้วนะครับ ลื่นเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะหาร้านซ่อมรอกดีๆสักร้านนะครับ ร้านนี้รับซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ทุกแบรนด์นะครับ ทุกอาการ อะไรที่ขาดที่หักที่พังนะครับ ไม่ต้องห่วงครับร้านนี้มีบริการแน่นอนนะครับ แล้วก็อะไหล่ไม่แพงนะครับ ร้าน JS REEL Service นะครับ ร้านนี้จึงเป็นร้านที่ผมไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพของช่างครับ ยังไงเพื่อนๆที่อยากจะเอารอกไปซ่อมหรือว่าล้างรอกทำสีรอก แล้วก็มีงบจำกัดการันตีนะครับร้านนี้ค่าบริการเน้นไม่แพงนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ แล้วก็เวลาช่างทำแต่ละขั้นตอนเนี่ยช่างจะถ่ายรูปมาให้เราดูว่านี่นะอาการข้างในเป็นอย่างนี้นะ การถอดประกอบการล้างทุกสิ่งทุกอย่างการทาน้ำมันทาอะไรข้างใน ทุกอย่างเนี่ยช่างทำให้เห็นหมดเลยว่ารอกเราไปถึงขั้นตอนนี้แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยอาการเป็นยังไง ช่างจะชี้แจงจะแจ้งให้เราทราบทาง inbox ตลอดเลยนะครับ ซึ่งผมประทับใจมากครับสำหรับร้านนี้นะครับ จึงอยากจะมารีวิวสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะส่งรอกไปซ่อมและไม่รู้จะไปร้านไหนดีนะครับ แล้วก็งบจำกัดแนะนำเลยครับร้านนี้ครับ JS REEL Service นะครับ ร้านนี้สุดยอดครับ JS REEL Service นะครับ ช่อนแว้นไซส์ปลาเกลือครับ กัดผิดกัดถูกหลายรอบแล้วครับ ด้วยครับ ช่อนแว้นครับ ไซส์ปลาเกลือ โดน ตัวนี้เหรอที่มันลอยเมื่อกี้
เห็นเห็นตัวมัน
เรียบร้อยครับปลาช่อน ไซส์สี่ห้า ครับช่อนไซส์สวยครับ ช่อนล่องข้างนาครับ สุดยอดครับ ช่อนเล็กครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับ <laughs> ของน้าเนกนะครับ <laughs> วันนี้คนเดียวจัดไปสองแต้มเลยไป
ยาก
<laughs> ปลาช่อนนาไซส์สวยครับ
มันกัดลูกปลาครับ
ที่ไหนของมุมนี่เหรอ เรียบร้อยครับ ช่อนไซส์สวยครับ เอ่อช่อนนานะครับ ปลาช่อนนาน้ำท่วมครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับ จุดเดิมเลยครับ ไซส์อ้วนครับ สุดยอดครับ อีกแล้วหนึ่งแต้มครับ ปลาช่อนนาครับ ปลาช่อนนาน้ำท่วมครับ ไซส์ก็โอเคครับ เห็นแล้วครับ กั้นแหวนครับ ร่องน้ำข้างนาครับ ได้ครับ อุ้ย ขาดครับ โอ้ยอะไรเนี่ย